อ่ะ record แล้วนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อนรีแอค
ยังอยู่กับคอนเทนต์ของวง
โฟอี
ก็คือเพลงใหม่ล่าสุด No One
No one
สดๆร้อนๆเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่านาทีที่แล้ว เราก็คือคลั่งรักไม่ไหวจากแบบวัดปะหล่าเมื่อกี้คือน่ารักมากอ่ะ
น่ารักมากมันเป็นตะงุยตะงุยอะ
โอเค ไปดูเพลงนี้กันเลยดีกว่า โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
อะไรเงี้ยครับเนี่ย
ก็คือความ SummerVideo อ่ะ คือมีแต่แบบทุ่งดอกไม้
อืม
เห็นป้ามือหวานมาก
คุณตาออม
อ๋อ ก็คือครบทุกคนโอ้โหพัน
วันแรกที่พบกัน ก็ทำให้รู้ you're the one ไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงเธอ FaceTime กันทุกคืน ไม่ยอมวางสายจนฉัน
อืม
มึงกูชอบ inner โจ
ตื่น You're always there ในวันที่ไม่ได้เจอ
ลินในทุกๆเพลงเลยอ่ะ
กลิ่นหอมของกาแฟที่เธอชอบทุกเช้า
เหมือนกัน
อ้อมกอดที่เธอมีให้กันในวันที่ฉันหนาวอยากจะรู้ทุกความเป็นไปอยากฟังทุกเรื่องราว
โห
ว่าเธออยู่ไหนเธอทำอะไรคิดถึงกันไหม I wanna let you know now อาจมีบางครั้งที่เราต้องไกลกัน
อืม
no ไม่ว่าจะมีใครผ่านเข้ามาแต่ฉันสัญญาว่าจะไม่มีใครมาแทนที่เธอ 'Cause no one, no one but you, no one, no one, no มีเพียงเธอที่ฉันจะรักอยู่เวลานี้ไว้ It's you no one, no one but you, no one, no one, no วันเวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง
อืม
baby it's you No one, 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 no one ไม่ว่ายังไง baby it's you
แค่เธอก็ฉันมีแค่เธอวันไหนเธอไม่ได้เจอฉันคงนอนละมะไม่ว่าจะมองทางไหนอะไรอะไรก็เป็นเธอ like no one else matters everything black
ถ้าบอกว่าชอบตรงไหนก็คงจะลง story แต่ถ้าเอาง่ายๆเลย you're my M V P ไม่ต้องไปหาที่ไหนแค่เรามีกันก็พอดี Yeah yeah uh-huh.
You know it boy I'ma give you my world Say the word and I'll be your girl Don't need no ice diamonds pearls แค่เรามีกันก็พอแค่เธอกับฉันก็พอก็ฉันทำได้หมดใจ you already know จะมีกันจะไม่มีใคร you never feel alone When I'm with you time just stop Boy you gonna make my heart drop
อาจมีบางครั้งที่เราต้องไกลกัน no ไม่ว่าจะมีใครผ่านเข้ามาแต่ฉันสัญญา ว่าจะไม่มีใคร
สวยมาก
มาแทนที่เธอ 'Cause no one, no one but you, no one, no one, no มีเพียงเธอที่ฉันจะรักอยู่เวลานี้ไว้
โคตรเท่
It's you, no one, no one but you, no one, no one, no วันเวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง baby it's you. No one, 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 no one ไม่ว่ายังไง baby it's you.
อืม
It's you, it's you. No one, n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 o one ไม่ว่ายังไง baby it's you.
อือหือ
It's you, no one, no one but you, no one, no one, no วันเวลาผ่านไปเท่าไรไม่ว่ายังไง baby it's you. No one, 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 no one ไม่ว่ายังไง baby it's you.
โอ้ย
ดีอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
น่ารัก
มันต่างไปเลยอ่ะต่างไปจากเพลงก่อนหน้านี้เลยอ่ะคือทุกคนคือแบบมา
ดี
feel หวานแล้วว่ะมึง แล้วมึงดูตาออมหวานดิ
ใส่หวานออมหน้าหมาตาออมอ่ะเขาจะมีลูกเล่นคือสีของเขาแต่ละ เอ็ม วี มันจะไม่เหมือนกันนะอันนี้คือครึ่งหนึ่งเป็นสีน้ำตาลครึ่งหนึ่งเป็นสีดำ
คือดื้อมา
เอ็นดู
กคือฉันรู้สึกว่าแบบฟอร์มแบบการ close up นะคนที่แบบ cute ที่สุดเลยคือแบบอาอาย
ใช่
อาอายพันธุ์แล้วก็โจลินดูมีเสน่ห์ยวนตาคือแบบอาอายเอาไปพันธุ์ก็คือดึงดูดโจลินก็คือแบบอืมโคตรเท่อะ
ทุกเพลงอ่ะโจลินอ่ะ
ถ้าองค์รวมก็คือแบบโหคือดีทั้งหมดอะ
ทุกคน
ฉันชอบมากซีนที่แบบซีนกว้างอะและที่ทุกคนยืนอยู่บนทุ่งดอกไม้สีชมพูเข้ม
แล้วก็เต้นนะ
โอ้ย
ฉันชอบท่าเต้นอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย
ดีมากเลยอ่ะแต่ว่าเป็นสองเพลงเลยนะที่เต้นเต้นเบาคำว่าเบาไม่ได้แปลว่าเบานะหมายถึงว่าเบาสุดที่เขาเต้นมาถ้าไปเทียบกับเพลงก่อนหน้าก็คือเอาตายอ่ะไฟลุกตั้งแต่ดูวัดปะละกับดูโน วันใช่ปะโจลินดีมาก
No one ฉันจะบอกว่าฉันโดนโจรตกตั้งแต่ stage แล้ว
โจลินอะคือไม่ได้น่ารักเว้ย
มาก เท่
ถ้าเขาแบบ
เขาเท่อะ
แบบ เค้นหน้าเค้นฟันเค้นตาเค้นปากอะคือดื้อไม่ไหวเลยอะ
Love
แต่ใดๆเหนือเมนก็คืออาอายยังเหนือเมน
อ่ะอ่ะยังเป็นเหนือเมนอยู่ยังอยู่บนนั้นตรงนั้น
เฮ้ย
ลูกสาวคือชอบแบบทั้งท่อนร้องท่อนแรปท่าเต้น
ชุดก็ดีนะตั้งแต่วัดปาราแล้วอะพอเหมือนแบบพอตีกลับมาหวานอะ
ดี
ก็คือทำได้ดีมากเลยนะ
ก็คือหวานเลย
แต่ตั้งแต่วัดปารากับเพลงนี้มันก็ยังคุมธีมของความขาวขาว
ความ summer video อยู่
ฟ้าเบาๆละมุนไปหมดเลยว่ะ
ทุ่งดอกไม้หนึ่ง
ดีมากอะเบสทำไมเขาถึงแบบ
เจ้าเจ้าเจ้า
ทำดีจังวะเราน้องก็คือแบบคุณภาพอะ
รอแล้วเนี่ย ดีทุกคนอ่ะ
อืม เขินอะ พอแบบถึงซีน close up แล้วคือกูเขินอะ
ใช่บ้า
ไม่รู้จะเลือกเขินใครก่อนดีนะจริงๆก็คือทุกคนอะโอ๊ยจบไม่ลง พูดอีกเดี๋ยวก็ชมอีกชมอีกมันก็ชมคำซ้ำ ทุกคนใครมีคำชมที่มากกว่าที่เราแบบ เออ พี่พูดคำนี้แทนก็ได้เม้น
อ่ะ คอมคอมเมนต์บอกกัน
คือทุกวันนี้คือพูดแบบดีปังเลิศ
คือแบบ ปังเออ
สวย
หมดครบทุกคำแล้ว
เหนื่อยจะชมแล้วเนี่ย
ดีไม่ไหว
ค่ารวมคือดีมาก
มีขา มีเขอแบบท่าเต้นเขาน่ะฉันแบบชอบ
และยิ่งเต้นตรงที่แบบตรงที่นั่งเก้าอี้ก็คือแบบ
งานมือต่าง
อุ้ยสวยมากอ่ะไม่ไหวแล้วแต่จะให้ทำ
เออ
TikTok Challenge นี้กูว่ากูกับมึงน่าจะตาเหลือกนะ
ไม่ได้
แค่
ขออนุญาตปฏิเสธ
แค่ตอนนั้นทำ challenge คุณอิงก็คือแบบซ้อมทั้งวันมีมืออยู่แค่นั้นนะ
ทั้งวันจริง
ซ้อมทั้งวันทุกคนใครยังไม่เห็นก็ไปดู TikTok ช่องเราได้
ๆหรือทุกคนลองเสนอมาสิว่าเราควรทำอะไรใน TikTok กันดี
เราเต้นไม่ได้จริงๆเหมือนสังขารเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเต้นอะแต่เราพยายามนะ
คือปาปาชิอุ่มอิ่มเขาได้อยู่นะปาชิอุ่มอิ่มน่ะเขาได้อยู่
เออ แต่คือเราไม่ค่อยได้เจอกันไงปวดหัวเลยอะโอเคทุกคนก็ไอเบสเต้นไม่หยุดแล้วฝากติดตามนะคะสำหรับเพลงของน้องๆวง โฟร์อีฟ ที่จะตามมาหวังว่าจะตามมามากกว่านี้เอามากกว่านี้ได้อีกค่ะขอมากกว่านี้
อยากได้ เอ็ม วี อ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยไม่กล้าฟังเพลงเพราะกลัวแบบ เอ็ม วี ออกแล้วแบบ ไปฟังเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามฟังเพลงนะ
ดูดิเนี่ยโบไม่ให้เบสฟังอ่ะทุกคน
ห้ามแม้แต่ฟังเพลงเพราะว่าเราต้องรอดู เอ็ม วี พร้อมกัน
ก็ได้
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คอนเทนต์มากครับ